บลจ.กรุงไทยเปิดขายกองทุนตราสารหนี้ผลตอบแทนประมาณ สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี บลจ.ธนชาติส่งทริกเกอร์หุ้นอเมริกาตั้งเป้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลิกกองใน หนึ่ง ปี ตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังผันผวนปัญหากรีซกดดัน แม้ราคาน้ำมันปรับขึ้นส่งผลดีต่อหุ้นกลุ่มพลังงาน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ ในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมอยู่กับดิฉันณัฐวรินทร์ทองประเสริฐนะคะ และคุณฉุยทวีรัตน์มัทวีวงศ์ค่ะ ซึ่งจะมาติดตามแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในช่วงที่สองกันนะคะส่วนในช่วงแรกนี้ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นไทยนั้นปิดตัวลบค่ะ ตามตลาดทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์หรือว่าทางด้านยุโรปนั่นเองค่ะ เป็นผลสืบเนื่องมาจากทางตลาดนะคะ มีความกังวลว่ากรีซนั้นอาจจะมีการผิดชำระหนี้ค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ต้องออกจากการเป็นสมาชิกยูโรโซนอีกด้วยนะคะ ส่วนในช่วงที่สามในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงการวางแผนภาษีค่ะ จะมีเคล็ดลับดีๆอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดเลยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับกลต.ค่ะ คาดว่าปีนี้นะคะมีความเห็นชัดเจนค่ะ การเทรดหุ้นด้วยสกุลเงินหยวนนะคะ นายวรพลนะคะ โสคติยานุรักษ์ค่ะ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์นะคะ และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ค่ะ คาดว่าในปีนี้จะมีความชัดเจนในการซื้อขายหุ้นในรูปเงินสกุลต่างประเทศเบื้องต้นนะคะมีความเป็นไปได้ที่จะเทรดด้วยสกุลเงินหยวนค่ะ เนื่องจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าตลตลทนะคะได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับ Bank of China เมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นนั้นพร้อมกับทางธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าธปทนะคะในเรื่องการรับชำระเงินอีกด้วยค่ะ มาต่อกันทางด้านของประเทศจีนกันบ้างนะคะ ทาง เอช เอส บี ซี ค่ะ ได้คาดรัฐบาลจีนนั้นไม่ปล่อยเงินหยวนให้อ่อนค่านะคะ เพราะว่าจะมีการปฏิรูปโครงสร้างที่ผิดหลักนั่นเองค่ะ สำหรับรายงานของ เอช เอส บี ซี นะคะ ระบุว่าบทบาทของจีนค่ะในด้านเศรษฐกิจและการค้าโลกนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ในช่วงเวลาไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งหมายความว่าการอ่อนค่าลงอย่างหนักของเงินหยวนนั้นจะเป็นปัญหาต่อทิศทางการค้า และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทั้งนี้นะคะเมื่อพิจารณาถึงการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วตลาดเงินตราทั่วโลกต่างประสบกับภาวะผันผวนอย่างรุนแรงในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเงินหยวนนะคะได้อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์ แต่แข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักเงินอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเงินปอนด์เงินยูโร หรือว่าเงินเยนค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ เอช เอส บี ซี ค่ะ ได้คาดว่าสกุลเงินดอลลาร์จะมีค่าเท่ากับ หกจุดสามสี่ หยวนภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักข่าวซินหัวรายงานเช่นนั้นค่ะ มาต่อกันทางด้านยุโรปกันบ้างนะคะสำหรับรมต.คลังยุโรปค่ะเตรียมประชุมหาข้อตกลงนะคะสำหรับปัญหากรีซในสัปดาห์หน้านี้ค่ะ รัฐมนตรีการคลังของยุโรปนะคะเตรียมประชุมหาแนวทางการจัดการปัญหากรีซในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ยังไม่ปิดช่องทางการเจรจาค่ะโดยยืนยันว่าจะมีการประชุมร่วมกันในวันจันทร์หน้าและเมื่อครบองค์ประชุมนะคะจะมีการตกลงเพื่อหาข้อบรรลุอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะว่าจะปล่อยให้กรีซนั้นออกจากกลุ่มยูโรโซนหรือลดการคุมเข้มมาตรการทางเศรษฐกิจซึ่งจะนำประเทศไปสู่ภาวะที่ตกต่ำลงนะคะอย่างไรก็ตามค่ะปัญหาหนี้สินของกรีซนั้นจะยังคงถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ต่อไปหากแม้ว่ามีการชำระหนี้ผ่านพ้นไปหลายสิบปีแล้วก็ตามค่ะ ในช่วงนี้เราไปติดตามแนวโน้มตลาดหุ้นไทยกันนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตลาดหุ้นไทยนั้นปิดตัวลบ สี่จุดแปดหก จุดนะคะที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหกจุดเก้าหนึ่ง จุดค่ะมูลค่าการซื้อขายที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสามจุดแปดเก้า ล้านบาทนะคะส่วน เซ็ต ห้าสิบ ค่ะปิดตัวที่ หนึ่งพันห้าสิบเก้าจุดห้าห้า จุดมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหก หนึ่งหมื่นเจ็ด หนึ่งร้อย ขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสองจุดเก้าเจ็ด ล้านบาทนั่นเองนะคะส่วนเซ็ตร้อยค่ะปิดตัวที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสองจุดแปดสี่ จุดนะคะมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสามเจ็ด ล้านบาทค่ะ ไปต่อกันที่ ห้า อันดับหลักทรัพย์ซื้อขายสูงสุดในวันนี้นะคะอันดับหนึ่งได้แก่ True ค่ะอันดับสองได้แก่ ที พี ไอ พี แอล นะคะ บี เอ็ม ซี แอล บี ที เอส และปอตอทค่ะ ส่วนราคาทองคำนะคะราคาทองคำแท่งนั้นรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทส่วนทองรูปพรรณนะคะซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสองศูนย์ บาทนะคะส่วนขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และในช่วงนี้นะคะทางบลจ.กรุงไทยนะคะได้เปิดจำหน่ายกองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้ เอฟ ไอ เอฟ หกสิบเอ็ด นะคะเสนอขายวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะอายุโครงการ หก เดือนนะคะเน้นลงทุนตราสารหนี้ทั้งในและต่างประเทศประเภทเงินฝาก Bank of China Bank of China Construction Bank นะคะ เอ็ม ที เอ็น ออกโดย Banco บี ที จี Pactual เอส เอ ค่ะและ เอ็ม ที เอ็น ออกโดย Banco เอ บี ซี Brasil นะคะในสัดส่วน แปดสิบ สองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะลงทุนตราสารหนี้ในประเทศหุ้นกู้ ตั๋วแลกเงิน สถาบันการเงินบริษัทเอกชน ผลตอบแทนประมาณ สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สนใจติดต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า ค่ะ ในช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ในช่วงต่อไปเราจะมาติดตามแนวโน้มตลาดหุ้นไทยกันค่ะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน เค ที Plus ของบลจกรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจกรุงไทย โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
Fischer and Paykel จัดกิจกรรมเปิดตัวสินค้าที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค โดยได้รับเกียรติจากสถานทูตนิวซีแลนด์ ท่านทูตพาณิชย์ มิสคาแรนเคมเบล เจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ ผู้ว่าราชการจังหวัด นักธุรกิจ และแขกผู้มีเกียรติในจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมเปิดงานครั้งนี้ Fischer and Paykel ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าครบวงจรระดับพรีเมียม จากประเทศนิวซีแลนด์
สอนเปลี่ยนแล้วค่ะ
อินก็เปลี่ยนแล้วค่ะ
แล้วคุณล่ะ เปลี่ยนหรือยัง จากเมื่อก่อนนะคะ ที่เคยอ้วนอ้วนมากๆ คือดูหน้าแก่แขนนี่เป็นแบบอุ้ยนักมวยดูเป็นแบบล่ำๆต้นขานี่แบบโตสนุกชัดๆเลยนะคะ รู้สึกว่าเป็นแบบผีเสื้อสมุทรฉันต้องใส่อะไรแบบผ้าถุงเสื้อคอกระเช้าขาดความมั่นใจไม่กล้าไปไหน ต้องคิดหาวิธีแบบต้องผอมให้ได้ใส่ชุดโอนามิปัจจุบันน้ำหนักลดไปถึง ยี่สิบสอง กิโล ดูผอมหุ่นดีสวยทุกวันนี้อุ้ยฉันเป็นนางเงือกคือสามีคือแบบเฮ้ยมองด้วยสายตามาเปลี่ยนไปคุณทำได้ยังไงอะคะมาดูฉันใส่ชุดโอนามิค่ะสามีฉันก็แบบออกงานกับคุณได้แล้วต่อไปนี้ชุดผ้าไทยเอวกิ่วเลยฉันก็ใส่ได้หมดทุกชุดนะคะดูดิคะใครก็ทายอายุมาไม่ถูกว่ามาอายุเท่าไหร่ มาเปลี่ยนด้วยกันไหมคะ
ใหม่โอนามิโซมาโต้คาเฟอีนเม็ด dot F Chef Design ผสมคาเฟอีนจากผงกาแฟ สัมผัสกลิ่นหอมละมุนอ่อนๆของกาแฟโทรสั่งซื้อตอนนี้รับฟรีโอนามิเคลียร์สเปรย์สเปรย์กระชับสัดส่วนเพื่อหุ่นสวยเพรียวกระชับ double action ไทเกอร์ช้อปปิ้งโทรเลยหนึ่งหนึ่งสี่สี่
ก กลับมาพบกันในช่วงที่สองนะคะเราจะมาติดตามแนวโน้มตลาดหุ้นไทยกับคุณฉุย ทวีรัตน์มัทวีวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบล.ฟินันเซียไซรัสค่ะ สวัสดีค่ะคุณฉุยคะ
สวัสดีครับ
ตลาดหุ้นไทยในวันนี้เป็นลบนะคะ
ครับ ฮะ
แนวโน้มต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะคุณฉุยคะ
เอ่อก็คงไม่มีอะไรมากตอนนี้ไม่มีข่าวเลย
ค่ะ ไม่มีปัจจัยใหม่ๆนะคะ
ปัจจัยบวกลบใหม่ๆยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็ทุกคนกำลังรอข่าวนู่นข่าวนี่เอ่อเรียกว่าตอนนี้เนี่ยพอไม่มีข่าวเนี่ยมันก็เล่นหุ้นรายตัวรายวันไปดัชนีของเรานี่คงจะอยู่อย่างนี้ครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนนี้อยู่ พันหกร้อย ไปกึ่งกลาง
ค่ะ
พันหกร้อย กึ่งกลางสมัยก่อนเนี่ยมัน พันห้าร้อย ถ้าลงมาก็พันสี่ร้อยห้าสิบข้างบนก็
ค่ะ
พันห้าร้อยห้าสิบ แต่พอผ่าน พันห้าร้อยห้าสิบ ได้เนี่ย พันห้าร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นฐานล่าง
อืม
แล้วก็ตอนนี้ พันหกร้อย
ค่ะ
ข้างบนก็จะเป็น พันหกร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นไฮเดิมสุดๆของเมื่อสักสองปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเผื่อผ่านได้ก็จะ วิ่งไป all time high ของเราสมัยก่อนเนี่ยอยู่หนึ่งเจ็ดแปดเก้าแต่ยังไปไม่ถึงนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีสามหก อืมสามหก
อืม
มาสี่หกมาหกถูกไหมมายี่สิบปีละยี่สิบกว่าปีละยังยังผ่านไม่ได้หนึ่งเจ็ดแปดเก้าทีนี้ของเราเนี่ยพอขาดปัจจัยใหม่ๆเข้ามาเนี่ยดัชนีของเราก็คงไซด์เวย์ออกด้านข้างไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับทีนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยกันอยู่ตลอดเวลาเรื่องของ พลังงานทดแทนเพราะว่าตอนนี้พลังงานทดแทนก็จะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางไบโอแมสชีวมวลทางขยะ waste energy นะครับแล้วก็โซลาร์ฟาร์มพวกนี้เนี่ยหุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับทาง เรื่องของ ตัว หุ้นที่เกี่ยวกับพวกชีวมวลอะไรต่างๆเนี่ยนะก็เริ่มกลับเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับทีนี้เนี่ย
ค่ะ
หุ้นที่เก็บโซลาร์ฟาร์มชีวมวลอะไรต่างๆหุ้นก็ค่อยขยับมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ค่อยลงด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรอไอ้ตัว license ใหม่ๆออกมาถ้า license ออกมา รายได้มั่นคงหุ้นก็จะขึ้นอย่างต่อเนื่องได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่จะได้ว่าหุ้นไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ไม่ว่าจะเป็น ไอเฟก นะฮะพวกนี้นี่ไม่ค่อยลงเลยนะฮะสองสองตัวหลักๆเนี่ยที่เราดูแล้วก็
ค่ะ
อี เอ ซึ่งในไตรมาสหนึ่งเนี่ยคงจะต้องรอดูนะครับว่าผลการดำเนินงานที่จะประกาศออกมาในไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะกำไรเพิ่มมหาศาลขนาดไหนแล้วนักลงทุนก็เริ่มมองว่าเป็น positive ก็ราคาหุ้นก็คงไม่หลุดต่ำกว่า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด บาทแถวนี้นะครับลงมาก็อาจจะมาซื้อกันแล้วกันในส่วนของตัวพวกเกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะครับส่วนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องของไอ้ตัว Nano Finance นะครับ Nano Finance เนี่ยถ้าเผื่อเจ้าที่ขอ กราฟนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ Nano Finance เนี่ยนะครับจะสรุปคร่าวๆคือว่าเป็นการให้สินเชื่อนะครับแต่บุคคลธรรมดาที่มีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบอาชีพที่ไม่มีทรัพย์หรือมีทรัพย์สินเป็นหลักประกันนะแล้วก็ ให้วงเงินเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ effective rate เนี่ยก็ไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือถ้าเทียบก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะก็อย่างที่บอกว่าที่เป็นรายย่อยเนี่ยนะครับน่าสงสารอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า กู้ หนึ่งแสน บาทเนี่ยนะปีหนึ่งเนี่ยต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ สามหมื่นหกพัน บาท
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรายย่อยนี้น่าสงสาร แต่ว่าเป็นบริษัทเนี่ยเราต้องซื้อเพราะว่ากำไรโอ้โห
อืม
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะ
ค่ะ
เดือนปีปีหนึ่งนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้ทางแบงก์ชาติบอกว่าคาดว่าจะมีการปล่อยสินเชื่อนะครับ หลังจากมีการแต่ละรายพวกบริษัทแต่ละรายเนี่ยนะฮะจะอนุญาตได้ไม่เกิน สี่ร้อย ล้านบาทหลังจากได้รับอนุญาตแล้วเนี่ยก็จะปล่อยสินเชื่อประมาณสัก สี่ร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็พวกบรรดาธนาคารพาณิชย์แล้วก็บริษัทเงินทุนสามารถทำได้ทันทีนะครับ ทีนี้เนี่ยคุณสมบัตินะฮะคุณสมบัติมันมีอะไรบ้างก็ต้องเป็นนิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นบริษัทบริษัทมหาชนจำกัดแล้วแต่นะฮะ ทุนอยู่ที่เป็นขั้นต่ำหนึ่งห้าสิบล้านบาทนะครับแล้วก็ หนี้ต่อทุนนะฮะไม่เกินเจ็ดเท่านะครับก็คงจะต้องตามดูว่าบริษัทไหนบ้างที่มีหนี้ต่อทุนไม่เกินเจ็ดเท่าแล้วเราดูเพจถัดไปนะครับทาง Financial Cyrus นะครับเขาจำลองมานะครับว่าบริษัทที่มีหนี้ต่อทุนนะครับเจ้าที่ผ่านอีกหน้าหนึ่งนะครับ เอาหน้าเต็มนิดนึงก็แล้วกันนะฮะรายละเอียดนะครับ หนี้ต่อทุนที่เยอะสุดเนี่ยก็เป็น เค ที ซี นะครับ เค ที ซี เนี่ย หกจุดสามสอง เท่านะครับก็จะพบว่า เขาถ้าหากว่าจ่ายแค่ปล่อยสินเชื่อแค่ สี่ร้อย ล้านบาทเนี่ยมันนิดเดียวนะฮะกำไรก็จะเพิ่มนิดเดียวนะครับแล้วก็ตัวที่เราเด่นๆที่เราดูกันที่เป็นหนี้ต่อทุนน้อยๆเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น ไมด้า Leasing นะฮะ ศูนย์จุดแปดสี่ เอ็ม ที แอล เอส ศูนย์จุดหก นะครับสวัสด์ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ออกก็ยังห่าง หก เท่า เจ็ด เท่านี่ค่อนข้างเยอะนะครับซิงเกอร์ก็ หนึ่งจุดสองสอง แล้วก็ ที เค หนึ่งจุดสามหก นะฮะแล้วก็ อีออน ห้าจุดห้าห้า อามานะนะฮะก็ หนึ่งจุดห้าหก นะครับ อี ซี แอล ก็ หนึ่งจุดเจ็ดหก เพราะฉะนั้นทิศทางของตรงนี้เนี่ยนะครับตัวที่โดยส่วนตัวแล้วที่ยังสนใจเนี่ยหลักๆนะครับก็คงจะเป็นตัว เอ็ม ที แอล เอส กับสวัสด์นะครับทีนี้เรามาดูตัวกราฟนิดหนึ่งกันละกันนะครับจะเอากราฟมาให้ดูว่า pattern ของกราฟเนี่ยตัวแรกนะฮะเอาเฉพาะตัวที่เราสนใจนะฮะก็ เค ที ซี จะเพราะว่าดูกราฟแล้วเนี่ยนะฮะ เค ที ซี เนี่ยราคาหุ้นขึ้นมาจากเกือบต่ำแถวๆหกสิบ บาทขึ้นมา เจ็ดสิบ กว่าบาทนะเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ซึ่งเป็น high เดิม ถ้าทะลุได้นะครับแนวต้านก็อยู่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็เกือบเกือบร้อยหนึ่งนะครับ pattern ของตัว เค ที ซี เนี่ยเริ่มเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ทะลุขึ้นมานะครับแล้วก็ indicator เป็นลักษณะของ bullish convergence ถือว่าเป็นจุดต่ำจุดสูงขึ้นคล้ายๆกันก็ถือว่า pattern แนวโน้มเนี่ยค่อนข้างดีแต่ว่าราคาหุ้นมันขึ้นมาสูงก็อาจจะรอนิดนึงแถวๆเจ็ดสิบ บาทก็ว่าหาจังหวะดูถ้ามีการปรับตัวลดลงมานะครับตัวต่อมานะครับ เอ็ม ที แอล เอส นะครับ หุ้นน้องใหม่นะครับ พวกนี้ปล่อยสินเชื่ออยู่แล้วพวกมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะพบว่าขึ้นมาจาก สิบ กว่าบาทนะวิ่งขึ้นมาแถวๆยี่สิบ บาทขึ้นมาเยอะเพราะฉะนั้นสมมุติว่ามีการพักฐานลดลงมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่
ค่ะ
สิบห้าถึงสิบแปด บาทเนี่ยก็ทยอยซื้อเป็นทีละส่วนนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยยังปล่อยสินเชื่อได้อีกเยอะและไซส์ก็ยังขยายได้นะครับถ้าหากว่าได้
ค่ะ
ตัว margin สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่น่าสนใจมากนะ เอ็ม ที แอล เอส นะฮะแล้วก็อีกอีกตัวถัดมาคือสวัสด์นะครับสวัสด์ก็เริ่มตั้งแต่เข้าตลาด ดมาเนี่ยนะครับจากประมาณสัก สิบ กว่าบาทเนี่ยไล่ไล่ขึ้นมาแถวๆยี่สิบห้า ลงมาแถว ยี่สิบ แล้วก็พรวดขึ้นมาพอมีเรื่องของ Nano Finance นะครับจาก ยี่สิบห้า วิ่งมาเกือบเกือบสามสิบสี่ สามสิบห้า ตอนนี้ก็ sideway อยู่ สามสิบสาม สามสิบสี่ บริเวณนี้นะครับถ้าพักฐานลดลงมาถ้าไม่หลุด สามสิบ บาท ก็หาจังหวะซื้อลงทุนกันละกันนะครับเพราะว่า Nano Finance จะช่วยเยอะนะครับถัดมาตัวซิงเกอร์เองนะครับก็แม้ว่าจะยังไม่ได้ชัดเจนว่าเขาจะทำหรือเปล่าตัว Nano Finance นะครับกรอบของเขาจะอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบหก ถ้าทะลุ สิบหก ได้ก็โฮถ้าไม่ได้ก็ก็ขายไปนะครับตัวซิงเกอร์อีกตัวหนึ่งตัว เอ็ม แอล นะฮะตัว เอ็ม แอล เนี่ยตอนนี้ Mida Leasing เองตัวนี้กำไรค่อนข้างดีนะ Net Profit Margin อะไรต่างค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ จะพบว่าราคาหุ้นเป็นลักษณะจุดต่ำยกสูงขึ้นคล้ายๆกันแต่ว่า High เนี่ยยังไม่สามารถสร้าง New High ได้ถ้าเขายืนเหนืออยู่บริเวณแถวสามบาทถึงสี่บาท กรอบแนวต้านอยู่ตรงนี้ก่อนแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณแถวสี่บาทห้าสิบถ้าทะลุได้ก็โฮต่อนะครับแล้วก็ทิศทางของ ทั้งพวกนาโนไฟแนนซ์อะไรต่างๆนะครับก็หาจังหวะดูกันแล้วกันว่าเราสนใจตัวไหนอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัวเนี่ยที่สนใจจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง นะฮะ เอ็ม ที แอล เอส กับสวัสด์นะเป็นหลักๆนะส่วนคนที่ชอบตัวใหญ่
ค่ะ
จะไป เค ที ซี ก็แล้วแต่
ค่ะ
ตัวไม่ได้ซึ่งก็ยังยังน่าสนใจอยู่เหมือนกันตัวซิงเกอร์ถ้าเขาได้ license ก็น่าสนใจเพราะราคาหุ้นก็ยังยังพอได้นะเพราะฉะนั้นก็นาโนไฟแนนซ์ก็ยังสนใจแล้วก็กลุ่มพลังงานทดแทนก็ยังเหมือนเดิมก็วนเวียนอยู่ตรงนี้เพราะว่าตอนนี้ธีมเนี่ยยังเป็นลักษณะทำนองนี้อยู่เพราะว่าแนวนโยบายของทางการมีอยู่เรื่องของสองเรื่องนี้ส่วนพวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โครงการต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องของเมกะโปรเจกต์ต่างๆเดี๋ยวหาเวลามานั่งคุยกันต่อกันแล้วกันนะครับฝากไว้
ค่ะซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะจดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่
นะ ครับแล้วก็ฝากนิดนึง
ค่ะ
ฝากนิดนึงเรื่องของนักลงทุนที่อยากจะเรียนหลักสูตรไต่บันไดเซียนหุ้นนะครับก็จะมีสอนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับแล้วก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มีนานะครับเรียน ห้า วันเต็มนะครับค่าอบรม สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับติดต่อเบอร์มือถืออาจารย์ฉุยก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม หก สาม แปด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม หก สาม แปด นะครับเรียนเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับรอบนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปเรียนกับคุณฉุยได้นะคะเป็นรุ่นที่
ครับ
ยี่สิบห้า แล้วใช่ไหมคะซึ่งหญิงเองก็เป็นลูกศิษย์คุณฉุยด้วยเหมือนกันค่ะ
ยี่สิบห้าแล้วครับ ครับ
ต้องขอขอบคุณคุณฉุยมากเลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ในช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ในช่วงต่อไปค่ะ เราจะมาติดตามและพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของเคล็ดลับการวางแผนภาษีค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน เค ที Plus ของบลจ.กรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจ.กรุงไทย โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาสและเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคมโดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชนไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
อิ่มกับ True ที่ฮอนโมโนซูชิ สัมผัสศิลปะแห่งรสชาติ การสร้างสรรค์อันประณีต จากวัตถุดิบชั้นเลิศ สัมผัสความงามของต้นตำรับแท้ ๆ โดยสุดยอดเชฟแห่งวงการ ลูกค้า True Black Card ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลูกค้า True Vision True Online และ True Move H ลด สิบเปอร์เซ็นต์เมนูแบบ à la carte ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ห้าแปด พิเศษเฉพาะคุณกับ True เท่านั้น
ติดตามข่าวกับสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ได้ทุกที่ทุกเวลา ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็น เอ็นไทยแลนด์ ดอท คอม ที เอ็น เอ็น Application Facebook ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ Twitter ที เอ็น เอ็น Thailand YouTube ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ Official และทาง True Vision Anywhere ที เอ็น เอ็น สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทันทุกความจริง
และในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเคล็ดลับการวางแผนภาษีนะคะกับคุณดรเมธีจันทวิมลค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนการเงินลูกค้าบุคคลบล.พัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะคุณเมธีคะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับ
ค่ะตอนนี้นะคะหลายๆคนนั้นกำลังยื่นภาษีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันเลยค่ะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากกับนักยื่นภาษีกันบ้างไหมคะ
จริงๆเคล็ดลับในช่วงต้นปีเราควรจะดูตั้งแต่ว่า
ค่ะ
ในในส่วนของเอกสารนะครับ ที่เรามีอยู่ณวันนี้ครับมีมีครบถ้วนแล้วหรือยัง
ค่ะ
นะครับซึ่งเอกสารที่สำคัญณวันนี้ครับ
ค่ะ
อยากอยากให้เริ่มตั้งแต่เรื่องของเอกสารท่านที่เราเริ่มสะสมสมทบทั้งหมด นะครับรายได้เบี้ยประกันชีวิตหน่วยลงทุนต่างๆดอกเบี้ยบ้านนะครับแล้วรวมมาถึงเอกสารล่าสุดเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับว่ามีครบแล้วหรือยัง
ค่ะ ค่ะก็คือควรจะเตรียมในเรื่องของเอกสารให้ครบถ้วนกันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รายการลดหย่อนภาษีที่ไม่ควรมองข้ามนี่มีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
จริงๆนะวันนี้ถ้าไม่ควรมองข้ามจริงๆผมอยากเน้นเรื่องของค่าบริจาคก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
บางครั้งเนี่ยเราบริจาคไปแล้วเรามักจะไปเรื่องของการบริจาคโดยทั่วไป
ค่ะ
ไม่ได้ไปดูในเรื่องของบริษัทด้านการศึกษาที่ให้สิทธิประโยชน์สองเท่า
ค่ะ
นะครับอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองเรื่องที่ให้ล่าสุดเลยครับก็คือเรื่องของค่าเดินทางท่องเที่ยว นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่ากรอบเนี่ยเขาให้อยู่แค่ หมื่นห้าพัน นะครับแล้วต้องสิทธิ์เนี่ยคือเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาที่ผ่านมานะครับจนถึงสิ้นปีนี้เพราะฉะนั้นถ้าปีที่แล้วใครไปเที่ยวกันมาเนี่ยก็ต้องเก็บใบเสร็จไปด้วยนะครับ
ค่ะ ยังดังอยู่ ค่ะ นอกค่ะ
นอกจากนี้สิ่งที่คนมองข้ามอาจจะเป็นพวกเรื่องของประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับแล้วก็พวก อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ที่เราซื้อกันเข้ามา
ค่ะ สำหรับในปีนี้นะคะ รับศักราชใหม่แล้วค่ะ สำหรับนักวางแผนการที่จะเสียภาษีเนี่ย ควรจะวางแผนกันตั้งแต่ต้นปีอย่างไรบ้างคะ
คือเอ่อตั้งแต่ต้นปีเราควรจะประมาณการรายได้เขาก่อนนะครับปีนี้
อืม ค่ะ
นะครับให้ง่ายที่สุดก็คือดูรายได้ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทุกคนกำลังจะยื่นภาษีของปีนี้กันอยู่เนี่ยเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งก็ได้จะได้รู้ว่าปีที่แล้วเนี่ยรายได้ประมาณเท่าไหร่เราซื้ออะไรไปแล้วบ้างแล้วปีนี้เรามาเริ่มกันใหม่นะครับโดยที่รายได้ที่เรามีเนี่ยเราอาจจะจัดสรรเงินกันอีกรอบหนึ่งว่าเราจะมีบัตเจตในการผ่อนบ้านเพิ่มนะครับซื้อ
ค่ะ
แอล ที เอฟ เพิ่มซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ เพิ่มหรือแม้แต่ซื้อประกันชีวิตเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะให้ลดหย่อนภาษีได้มากขึ้น
ค่ะ ซึ่งบางคนนี้ส่วนมากจะไปซื้อในช่วงปลายปีค่ะ คุณเมธีคิดว่าน่าจะทำในช่วงไหนดีคะ
จริงๆอยากแนะนำเป็นเรื่องของการออมระยะยาวนะครับหมายถึงว่าทยอยซื้อสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าจะช่วยให้อย่างน้อยสุดลดความเสี่ยงด้านต้นทุนการซื้อถึงแม้ว่าคนจะมองว่า
ค่ะ ค่ะ
พี ซี เอ ในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยของการซื้อ แอล ที เอฟ หรือ อาร์ เอ็มเอฟ
ค่ะ
ถ้าเป็นกองหุ้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยซื้อจับจังหวะจะดีกว่านะครับแต่เพราะว่าเป็นช่วงตลาดขาขึ้นนะครับแต่ถ้าเรามองย้อนไปไกลกว่านั้นเนี่ยจะพบว่าซื้อเฉลี่ยเนี่ยน่าจะได้ผลได้ต้นทุนที่ต่ำกว่า
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยอยากจะบอกว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าเราเรากระจายเงินได้นะครับแบ่งเป็นก้อนๆได้เนี่ยซื้อเป็นรายเดือนจะดีกว่าเยอะเลย
อืมค่ะ
นะครับหลักสำคัญที่ผมอยากแนะนำครับจริงๆอยากให้มองกรอบง่ายๆก็ได้จริงๆทางรัฐบาลแล้วก็สรรพากรกำหนดมาให้แล้วนะครับว่าเราออม
ค่ะ
แอล ที เอฟ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวตั้งเนี่ยเรามองง่ายๆเราออมเดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดก็ได้
ค่ะ
นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกเดือนนะครับเสร็จแล้วจะเหลืออีก สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับเราใช้ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยทยอยซื้อเป็นช่วงๆก็ได้เป็นการผสมระหว่างการตัดรายเดือนกับเรื่องของการจับจังหวะอีกนี้จะช่วยลดต้นทุนได้มากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณเมธีคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
และนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการวางแผนภาษีนะคะ ควรจะซื้อทยอยซื้อตั้งแต่ต้นปีไปนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอย่างปีที่แล้วเนี่ยจะมีการซื้อปลายปีทีเดียวเลยนะคะ ซึ่งทางดรเมธีเองก็แนะนำว่าให้ถัวเฉลี่ยซื้อตั้งแต่ต้นปีกันเลยค่ะ และในช่วงนี้นะคะทางด้านบลจ.ธนชาตินะคะได้ เสนอกองทุน Trigger หุ้นสหรัฐค่ะ หรือว่า ที ยู เอส Challenge สอง นั่นเองนะคะ ซึ่งมีนโยบายที่จะลงทุนผ่านกองทุน เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี ที เอฟ Trust นะคะ ที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก ตั้งเป้าค่ะ เลิกโครงการที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ เริ่ม ไอ พี โอ ในวันที่ สิบถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ กองทุนนี้นะคะมีลักษณะเป็นกองทุนรวมหน่วยลงทุน feeder fund นะคะที่เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองทุนเดียวค่ะ ซึ่งเมื่อกองทุนนะคะมีมูลค่าหน่วยลงทุนตั้งแต่ สิบจุดเจ็ดหก บาทขึ้นไปค่ะ ลงทุนขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่บลจ.ธนชาติเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก แปด สาม เก้า เก้า กดศูนย์นะคะ หรือธนาคารธนชาติจำกัดมหาชนเบอร์โทรศัพท์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ค่ะ หมดเวลาของรายการรู้ก่อนรวยกว่าแล้วนะคะท่านผู้ชมนั้นสามารถติดชมรายการได้ค่ะที่ Facebook รู้ก่อนรวยกว่านะคะ และรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ที เอ็น เอ็น ไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ สวัสดีค่ะ